สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับความรู้แบบเต็มๆ เลยค่ะ มีสาระนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่อิ๋วสิมาเล่าสู่ฟังว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดในกรณีที่งัวกำพร้าแม่ หรือว่าแม่ตายนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องไมโอนี่นะคะ เป็นงัวกำพร้าแม่ นางคลอดได้ประมาณ 1 เดือน แม่นางก็ตายนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เฮาเลี้ยงนางมาตั้งแต่อายุ 1 เดือน จนถึงตอนนี้นางได้ประมาณ 4 เดือนกว่า สิ 5 เดือน <laughs> หิวนมค่ะ มื้อนี้เอานมมาให้นางนะคะ สิมาเว้าสู่ฟังว่าวิธีการเลี้ยงงัวกำพร้าแม่เฮ็ดจั่งใดนะคะ อันดับแรกเลย เฮาต้องหาแหล่งนมค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง นมที่พี่อิ๋วใช้นะคะ เป็นนมของแม่งัวนมอะค่ะ งัวนมแหม ที่เพิ่นรีดอยู่ฟาร์มนะคะ นั่นล่ะ เฮาไปซื้อในราคากิโลละ 30 บาทค่ะพี่น้อง ถามว่าแพงบ่ แพงค่ะ แต่เฮาก็ต้องซื้อมาให้นางกิน เนี่ย ก็สิมีขวดแบบนี้นะคะ ตอนแรกถามว่านางกินบ่ แทบจะบ่กินค่ะ เฮาก็เฮ็ดทุกวิถีทางนะคะ ตอนแรกนางบ่ดูดขวดนี้เลยนะ เฮาก็ใช้เป็นขวดนมของเด็กน้อยอะค่ะ ขวดนมเด็กน้อย ขวดประมาณ 6 ออนซ์ประมาณเนี่ย จับคอนางล็อกนะคะ เดี๋ยวพี่อิ๋วขึ้นรูปให้เบิ่ง เฮาต้องบังคับนะคะ บ่บังคับบ่ได้ นางสิทรุด แล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดนะคะ <laughs> เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 หิวแล้ว สำหรับต้นทุนนะคะ พี่อิ๋วบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสูงค่ะ สูงมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องให้นางกินเนาะ เดี๋ยวเอานมให้นางกินแป๊บนึง เดี๋ยวสิบอกไปนะ เดี๋ยวเอานมให้น้องไมโอนี่จักคราวก่อนนะคะ สำหรับนมนะคะ พี่อิ๋วซื้อมามื้อละ ครั้งละ 600 ได้ประมาณ 3 มื้อนะคะ อันนี้นางกินน้อยลงนะคะ แรกๆ อะให้นางกินหลาย มื้อละ 300 เช้าเที่ยงแลงเลยค่ะ ถามว่าหมดหลายบ่ หมดหลายค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือผู้เลี้ยงนะคะ เจ้าของต้องเอาใจใส่งัวน้อยเด้อค่ะเด้อ อย่าปล่อยให้โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ เดี๋ยวเทลงขวดก่อน บ่เห็นขวดนะคะ มันต่ำโพด หิวแล้ว นางหิวแล้ว แป๊บนึงลูก แป๊บนึง เดี๋ยว นี่ เอาให้น้องกันนะ ดู นางกินเก่งมากๆ บ่มีผู้ใดขยับกล้องให้พี่อิ๋วเลยนะคะ นี่ นางถือว่าเป็นงัวกำพร้าที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ สำหรับผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับงัวกำพร้านะคะ สามารถทักมาสอบถามช่อง 11 ไฮโลโปรดักชั่นก็ได้นะคะ พร้อมให้คำแนะนำเป็นอย่างดีเลยค่ะ อันนี้คือนางแบบคิดว่ารอดแล้วแหละ น่าจะรอดแล้ว ตอนนี้ให้กินนมเช้าแลงนะคะ เดี๋ยวก็สิให้เซากินแล้ว โอ้โห เป็นฟองเลย เก่งมาก ห่าลางมื้อนะคะ เฮาก็ปล่อยน้องไมโอนี่ไปกินข้าวโพด กินหัวอาหารกับบักจ่อยนะคะ อีกอย่างจ่อยก็เป็นพี่ชายของนางนะคะ นางอาจสิคิดว่าบักจ่อยเป็นแม่นางก็ได้นะคะ นางก็เลยแบบมีความรู้สึกว่านางอบอุ่นนะคะ หมดแล้ว <laughs> อ่ะ ขวดที่สองนะคะ มานี่ <laughs> โอ้โห ดูนางกิน ตอนแรกก็คิดฮอดเบลล่าอยู่เด้เนาะ จริงๆ พี่ว่านางบ่ควรตายเลยอะ ถ้านางบ่ตายอะ พี่อิ๋วสิใส่ไอ้ทองร้อยของพี่เดือนนะคะ ตัวใหญ่ๆ นะ สีขาว เสียดายมากเลย เนี่ย น้องกินนม จ่อย เดี๋ยวนะ ในขณะที่น้องกินนมนะคะ บักจ่อยก็ เดี๋ยวนะ ลูก นี่น้องไมไอโอนี่กินเสร็จแล้วนางก็นอน อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากๆ เลย เฮ้ย ไงบ้างลูก ฮะ บ๊ายบาย เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พี่อิ๋วกะเอาความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากส่ำนี้ล่ะค่ะ ผู้ใดอยากฮู้หยังเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ บ่ว่าจะเป็น TikTok แฟนเพจ FC บักจ่อยญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ หรือว่า 11 ไฮโลโปรดักชั่นนะคะ ฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ และก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปสาระดีๆ จากพี่อิ๋วนำด้วยค่ะ บ๊ายบาย